ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพล นิบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเพื่อสังคมไทยในวันนี้ครับคุณผู้ฟังหลายๆคนเองนะครับที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับอาชญากรรมเองนะครับการก่อความรุนแรงหรือว่าการฆาตกรรมต่างๆในสังคมไทยเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงและก็พัฒนาไปอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งที่ผมพูดไปเองเนี่ยซึ่งเป็นการพัฒนาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคุณผู้ฟังหลายๆคนเองนะครับอาจจะเกิดพฤติกรรมที่เลียนแบบนะครับในสังคมต่างประเทศเองรวมไปถึงนะครับความรุนแรงที่เกิดในประเทศไทยเนี่ยที่ก่อให้เกิดนะครับความรุนแรงที่มากยิ่งขึ้นรวมไปถึงนะครับผู้ก่อเหตุเองในปัจจุบันเองเนี่ยที่มีอายุค่อนข้างที่จะน้อยลงในทุกๆวันซึ่งสาเหตุต่างๆเองเนี่ยเราจะมาร่วมพูดคุยกันในส่วนของประเด็นต่างๆที่ก่อให้เกิดถึงการก่ออาชญากรรมที่ทำให้สังคมที่มีการก่ออาชญากรรมเนี่ยมีอายุที่ค่อนข้างน้อยลงในปัจจุบันนะครับและในครั้งนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยนะครับกับรองศาสตราจารย์ดรอัชราชลายนนาวินคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ซึ่งอาจารย์ได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับที่ผมได้เกริ่นไปช่วงต้นนะครับอาจารย์หลายๆคนเองก็อาจจะมีข้อสงสัยรวมไปถึงตัวผมเองด้วยนะครับว่าปัจจุบันเองนะครับอาชญากรที่ก่อความรุนแรงในประเทศไทยนะครับเราเอาเฉพาะประเทศไทยก่อนนะอาจารย์ซึ่งอาจจะทราบกันดีนะครับว่ามีอายุค่อนข้างที่น้อยแล้วก็พฤติกรรมก็มีการเลียนแบบกันมากยิ่งขึ้นอยากให้อาจารย์พูดถึงในส่วนของการก่ออาชญากรรมสาเหตุต่างๆแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ครับอาจารย์ว่าเราจะทำได้อย่างไรและเราจะมีการปรับแก้ตรงไหนได้บ้างครับอาจารย์
ค่ะ ไม่ทราบคุณอูได้ดูข่าวไหมคะ กรณีเด็กอายุ สิบแปด ปีทำร้ายร่างกายเด็กอายุ สิบสาม ปีค่ะ จนเสียชีวิต
ครับ ครับ
แล้วก็ภายหลังอะค่ะ ก็ได้มีการประกันตัวออกมานะคะ ในวงเงิน สองหมื่น บาทค่ะ
ครับ
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ Facebook นะคะ โชว์ว่าบ้านรวยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวคุณพ่อเคลียร์ได้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืมอืม
จนมีการติด แฮชแท็ก Twitter เลยนะคะ
ครับ
ในเรื่องของเด็ก สิบแปด ฆ่าเด็ก สิบสาม คาใจกฎหมายเยาวชนนะคะ ซึ่ง
อืม
ในรายการเนี่ยค่ะ ก็ได้มีการสัมภาษณ์นะคะ คุณยายบุญทา น้องภูนะคะ ผู้อยู่ในเหตุการณ์ แล้วก็คุณพินญาติผู้เสียชีวิตค่ะ แล้วก็มีท่านรองอธิบดีอัยการ แล้วก็รองโฆษกสำนักอัยการ แล้วก็ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเข้ามาร่วมด้วยในรายการค่ะ
อืม ครับผมผมได้ทราบข่าวตรงนี้แล้วแล้วก็เป็นอีกหนึ่งข้อพูดถึงกันเป็นอย่างมากในสังคมโซเชียลมีเดียที่มีผู้ใหญ่หลายๆท่านเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับอาจารย์
ค่ะ แล้วตอนที่เขามีการเปิดเทปนะคะ ที่ น้องคนนี้ค่ะได้มีการโพสต์ข่มขู่แล้วก็มีการพูดจาข่มขู่อะไรเงี้ยนะคะมันก็ทำให้หลายคนเนี่ยค่ะตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันที่ว่าน้องแบบมียาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็ได้พูดว่ามีพฤติกรรมที่อาจจะค้ายาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยน้องก็วางแผนที่จะมีการขายน้ำใบกระท่อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อไปในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
มันก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจเหมือนกันเพราะว่ามันก็มียาเสพติดเนี่ยค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม ใช่ครับอาจารย์ผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาแล้วก็เป็นหนึ่งต้นเหตุที่ทำให้เกิดความรุนแรงในสังคมปัจจุบันด้วยครับอาจารย์
ค่ะถึงแม้ว่าน้องเขาจะไม่ได้มีการแบบแสดงหลักฐานที่ชัดเจนนะคะแต่การพูดเนี่ยมันก็ทำให้เราตกใจเหมือนกันว่าเอหรือว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่ในสังคมไทยเหมือนกันค่ะคุณอู๋
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งนะคะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะในสหรัฐเองค่ะคุณอู๋ก็มีเหตุการณ์นะคะที่ฆาตกรเนี่ยค่ะเป็นเด็กค่ะ มีหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะคะยกตัวอย่างเช่นเด็กวัยเจ็ดขวบฆ่าเด็กอายุสองขวบโดยการโยนเด็กสองขวบเนี่ยออกมาจากหลังคาค่ะนอืกจากนี้นะคะก็ยังมีเด็กอายุสิบสามปีค่ะที่ฆ่าบิดามาของตนเองนะคะแล้วก็เด็กอายุสิบห้าปีค่ะวางเพลิงในบ้านของตัวเองเนี่ยนะคะเพื่อที่จะฆ่าเด็กทารกในบ้าน
อ ม โอ้โฮอันนี้ยิ่งตกใจมากเลยนะครับอาจารย์เพราะว่าด้วยอายุที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบยังไม่ได้มีความคิดพิธีรีตองอะไรขนาดนั้นเลยนะครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะแล้วในปัจจุบันนะคะก็มีผลการศึกษานะคะคุณอู๋ว่าฆาตกรเด็กเนี่ยค่ะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังพบเหตุการณ์หรือว่าประเด็นที่น่าสนใจว่าการสร้างความรุนแรงเนี่ยค่ะมันก็จะมีระดับความรุนแรงเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ก็คือมีการสังหารหมู่ค่ะแล้วก็การถึงขนาดว่าไม่ใช่แค่บูลลี่หรือว่าทำร้ายร่างกายค่ะ
อืม
แต่ถึงขนาดว่าฆ่าคนใกล้ชิดแล้วก็ผู้ใกล้ชิดด้วย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ
แล้วตรงเนี้ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรอะครับอาจารย์
ค่ะนักจิตวิทยานะคะก็กล่าวว่าเด็กเหล่านี้ค่ะมักจะมีประสบการณ์ค่ะที่พบความรุนแรงในครอบครัวค่ะแล้วก็อาจจะมีบิดามารดาเนี่ยค่ะที่ treat นะคะครอบครัวเนี่ยด้วยความรุนแรงหรือว่า treat เด็กเนี่ยค่ะด้วยความรุนแรงค่ะซึ่งฆาตกรนะคะที่เป็นเด็กส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีอายุตั้งแต่สิบสามปีขึ้นไปค่ะ
อืม
แล้วก็พบว่าเป็นเพศชายเนี่ยมากกว่าเพศหญิงด้วย
ครับผมแล้วในส่วนของเพศอื่นๆเองก็สามารถก่ออาชญากรรมแบบนี้ได้เช่นเดียวกันถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะแต่ก็พบในเพศชายมากกว่านะคะ
ครับ
ดอกเตอร์อารันซึ่งเป็นผู้ช่วยนะคะแล้วก็เป็น professor ทางด้านของจิตวิทยาค่ะที่มหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตันเนี่ยนะคะเขาก็กล่าวไว้ว่ากลุ่มฆาตกรเด็กอะค่ะสามารถจำแนกออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันสองกลุ่มนะคะคุณอู๋
ครับผมในกลุ่มแรกคืออะไรครับอาจารย์
กลุ่มแรกนะคะก็คือ Non-empathy murderers ค่ะ ซึ่งเด็กเนี่ยค่ะจะไม่รับรู้ถึงความเจ็บปวดของคนอื่น ก็คือเด็กคนนี้เหล่านี้ค่ะจะไม่เสียใจหรือว่าไม่สงสารค่ะ เมื่อทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า inability to put themselves into the place of another นะคะ ก็คือไม่สามารถที่จะมีศักยภาพที่จะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ค่ะ ซึ่งเด็กเหล่านี้เนี่ยนะคะ อาจจะเคยถูกทำร้ายอย่างรุนแรงค่ะ ในวัยเด็กนะคะ หรือว่าถูกใช้ความรุนแรงจากบุคคลใกล้ตัวมาก่อนค่ะ แล้วก็มีปัญหาในด้านสภาพทางด้านของจิต แล้วก็สติปัญญาด้วยในด้านของการแก้ไขปัญหาค่ะ คือไม่สามารถแก้ปัญหาที่ตนเองเผชิญอยู่ได้ค่ะ เราเมื่อไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่ตัวเองเผชิญได้เนี่ย ก็จะเกิดอารมณ์โกรธนะคะ แล้วก็
อืม
มีปัญหาในด้านของที่ว่าไม่สามารถที่จะควบคุมความเครียดแล้วก็ความโกรธของตัวเองได้ค่ะ แล้วเมื่อเด็กเหล่านี้เนี่ยนะคะ ไม่ได้รับความรักหรือว่าความเอาใจใส่จากครอบครัวเท่าที่ควรซ้ำเข้าไปอีกเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมได้แล้วไม่มีคนคอยให้คำปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะ ก็แสดงออกด้วยความที่รุนแรงค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเขาเนี่ยได้มีประสบการณ์ที่ทางด้านของเห็นสิ่งแวดล้อมด้วยความรุนแรงมา หรือว่าอาจจะเคยดูหนังดูเหตุการณ์ข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มีการสร้างความรุนแรงเนี่ยค่ะ ก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยเกิดพฤติกรรมเลียนแบบค่ะ แล้วก็เกิดการขาดความยับยั้งชั่งใจ แล้วก็
อืม
อาจจะทำร้ายคนอื่น หรือว่าอาจจะทำให้คนอื่นถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ
อืมพฤติกรรมตรงนี้เองอะครับมันสามารถบ่งชี้ได้ไหมครับว่าเขาต้องการเรียกร้องความสนใจหรือว่าต้องการเป็นที่สนใจในสังคมอะครับอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ มันก็เป็นพฤติกรรมที่เกิดจากสุขภาพจิตอะนะคะ คุณอู๋ เช่นเด็กคนนึงค่ะ
อืม
ที่อายุ สิบห้า ปีอะนะคะ เขาตกเป็นผู้ต้องหาที่ฆ่าคนชราค่ะ แล้วก็เด็กหญิงวัย หก ขวบเนี่ย ซึ่งเมื่อตำรวจถามเนี่ยนะคะ เด็กเหล่านี้เนี่ยมักจะไม่มีการแสดงท่าทางเสียใจ
ครับ
แล้วก็ไม่แสดงอาการแบบว่าตื่นตระหนกหรือว่าหวาดกลัวค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เมื่อคุยกับตำรวจเนี่ยค่ะ เด็กเหล่านี้เนี่ยก็จะอยู่ในอาการที่นิ่งเฉย แล้วก็สีหน้าเรียบเฉยค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็พูดกับตำรวจนะคะ บอกว่าไม่เคยรู้จักเหยื่อมาก่อน ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสนใจว่าเหยื่อเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่า
อืม
คือเขาอะค่ะขาดความรัก เขาก็เลยไม่รู้ว่าการให้ความรักเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้วยการที่เขาถูกกระทำด้วยความรุนแรงเนี่ยค่ะ เขาก็คิดว่าการกระทำด้วยความรุนแรงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยขาด empathy ค่ะ หรือว่าขาดความเห็นอกเห็นใจ หรือว่าขาดความแบบเมตตาต่อคนอื่น หรือว่าแบบขาดความรู้สึกว่ากลัวว่าคนอื่นจะเป็นทุกข์หรือว่ากลัวว่าคนอื่นจะเสียใจ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่แสดงอาการที่แบบเหมือนกับว่าเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งเราเห็นฆาตกรหลายๆคนเหมือนกันนะคะ ที่เราเห็นในลักษณะที่เขาเติบโตขึ้นมาค่ะ เขาก็จะไม่รู้สึกว่าเสียใจที่จะทำให้คนอื่นเป็นทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าในเหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
เด็กก็อาจจะอยู่ในแคตตากรีนี้ก็ได้ เพราะว่าเมื่อฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ตอนที่เขาเอาสายไฟเนี่ยค่ะ เข้ามาฟาดน้องเนี่ยนะคะ เขาก็ไม่รู้สึกถึงความแบบเจ็บปวดของน้องอะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้สึกถึงความแบบเหตุการณ์ว่าเขาได้กระทำผิดลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอาจารย์คิดว่ามันก็น่าจะอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ แต่ก็ไม่ขอฟันธงนะคะ เพราะว่าไม่ได้
<chuckles>
เป็นจิตแพทย์เด็กอะค่ะ
จากที่อาจารย์เล่ามาผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งปัญหาครับอาจารย์ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเรามองกลับไปในส่วนของพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นเลยที่ก่อให้เกิดพฤติกรรมแบบนี้เองเนี่ยเราหลายๆคนเองผมรู้สึกว่าจะพยายามหาคำตอบและพยายามหาต้นตอที่ก่อให้เกิดปัญหาในการเกี่ยวกับฆาตกรรมที่อายุที่ค่อนข้างน้อยลงเรื่อยๆในแต่ละปีเองเนี่ยอาจารย์คิดว่าสาเหตุหลักๆที่ก่อให้เกิดพฤติกรรมแบบนี้เองเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับอาจารย์
ค่ะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ คุณอู๋ ก็คือในเรื่องของ sexual identity conflict murderers ค่ะ
ครับ
ก็คืออันนี้ค่ะ มันเป็นกลุ่มที่มันมีเยอะเหมือนกันนะคะ คุณอู๋ แล้วก็เป็นสาเหตุของพฤติกรรมเด็กส่วนใหญ่ค่ะ
อืม
ก็คือกลุ่มที่พ่อแม่เนี่ยค่ะ มีอิทธิพลต่อคนหนึ่งเนี่ยให้ลูกเห็น หรือว่าพ่อแม่เนี่ยมีอิทธิพลต่อลูกค่ะ แล้วก็สอนให้ลูกเนี่ยทำเช่นนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเช่นเด็กคนนึงค่ะ
อืม
คุณอู๋ที่ฆ่าเด็กที่บูลลี่ตัวเองค่ะ เนื่องจากว่าพ่อแม่เนี่ยสั่งให้เอาปืนไปโรงเรียนค่ะ เพื่อป้องกันตัวจากการบูลลี่
โอ้โฮ ครับ
เห็นได้ว่าพฤติกรรมของเด็กเนี่ยค่ะ จะถูกกระตุ้นนะคะ จากสิ่งเร้า เช่นพ่อแม่นะคะ หรือว่าเพื่อน หรือว่าในหนัง หรือว่าทีวีอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เมื่อฆ่าเสร็จเนี่ยนะคะ พ่อแม่เนี่ยก็ยืนดูอยู่ด้วยนะคะ ในเหตุการณ์ แล้วก็ยืนดูอยู่อย่างใจเย็นเลยค่ะซึ่งบางทีเนี่ยพฤติกรรมของเด็กเนี่ยนะคะ อาจจะเกิดจากอิทธิพลของผู้ใหญ่ที่สั่งมานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในแบบนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะพบว่าเมื่อพบกับตำรวจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยก็จะรักษาได้ง่ายกว่าแบบแรกค่ะ
อืมซึ่งพื้นฐานเองก็ต้องมาจากครอบครัวก่อนถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างมีกรณีหนึ่งนะคะ คุณอู๋ แม่เนี่ยบอกลูกค่ะว่าเกลียดแฟนเก่ามากเลยนะคะ ก็เลยแบบอยากจะฆ่าให้ตายอะไรเงี้ยค่ะ แล้วลูกทั้งสองเนี่ยก็ตัดสินใจค่ะที่จะฆ่า แฟนเก่าของแม่เนี่ยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นไปตามที่แม่เคยพูดไว้ คือพูดกล่อมใส่หูลูกทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งนักวิจัยค่ะเขาก็เชื่อว่าโซเชียลเนี่ยค่ะ แล้วก็พ่อแม่เนี่ยนะคะ มีอิทธิพลมากเลยค่ะ ที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีพฤติกรรมที่รุนแรงค่ะ
แสดงว่ามันเกิดการเลียนแบบตั้งแต่เด็กเหมือนว่าเด็กมีภาพจำโดยที่ว่าเด็กเองเนี่ยได้รับสื่อสารหรือว่าน้ำเสียงบางสิ่งบางอย่างจากผู้ปกครองแต่ไม่ได้เกิดการอธิบายว่าอันนี้คือสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิดแต่ถ้าสมมติมันเป็นสิ่งที่พูดมาจากพ่อแม่แล้วเด็กก็มีความเชื่อว่าเขาเนี่ยสามารถทำได้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อาจารย์ดูหลายรายการเลยนะคะ ใน Netflix อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
มันก็มีซีรีส์หรือว่าละครหลายเรื่องเลยค่ะ ที่มันสะท้อนแบบพฤติกรรมที่รุนแรง เช่นแบบการฆ่าคน การกินคน กินเนื้อคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คนเหล่านี้เนี่ยในละครเนี่ยก็ไม่ได้รับผลทำตามกฎหมายใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ พอเด็กเนี่ยดูทุกวันเนี่ยค่ะ แล้วเขาไม่ได้อยู่ในวิจารณญาณของพ่อแม่ที่จะสอนว่าสิ่งนี้ไม่ถูกนะ สิ่งนี้แบบจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะต้องติดคุกหรือว่าจะเกิดผลอะไรตามมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
มันก็ทำให้เขาคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในซีรีส์เหล่านี้ค่ะ มันอาจจะเป็นจริงได้ หรือว่าเขาอาจจะทำโดยที่ฆ่าคนโดยที่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครจับได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ซึ่งสิ่งนี้ก็มีอิทธิพลเหมือนกันต่อความรุนแรงในเด็กค่ะคุณอู๋
โอ้โฮ
ซึ่ง อีกพฤติกรรมหนึ่งนะคะ ที่เป็นความรุนแรงของเด็กค่ะ เราคิดว่าอาจจะเกิดจากสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเกิดจากสารเคมีในสมองของเด็กเองก็ได้ค่ะหรือว่าระบบการทำงานของสมองของเด็กก็ได้ค่ะ
ครับ อืมเคมีในสมองของเด็กเองก็ส่งผลต่อพฤติกรรมของเด็กในปัจจุบันถูกต้องด้วยไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ อย่าง Autonomic Nervous System Response น่ะนะคะ ซึ่งเกิดจากสารเคมีในสมองเนี่ยที่ขับมากจนเกินไปค่ะ ทำให้เด็กเนี่ยไม่สามารถควบคุมความเครียดได้ แล้วก็มีพฤติกรรมที่รุนแรงนะคะ หรือว่าเด็กบางส่วนค่ะ ก็มีสมองเนี่ยนะคะ ในส่วนของ frontal cortex นะคะ ที่เสียหายไปนะคะ ซึ่งก็จะทำให้สมองส่วนนี้เนี่ยค่ะ คุณอู๋เป็นสมองส่วนคิดวิเคราะห์นะคะซึ่งถ้าสมมุติว่ามันเสียหายไปเนี่ยค่ะ มันก็อาจจะทำให้เด็กเนี่ยขาดความยับยั้งชั่งใจนะคะ แล้วก็
อืม
ไม่สามารถควบคุมอารมณ์หรือว่าพฤติกรรมที่อยู่ภายใต้แบบ subconscious mind ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
มันก็ทำให้เขาเนี่ยมีพฤติกรรมที่รุนแรงขึ้นได้เหมือนกันค่ะ
อืม
ซึ่งก็มีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ ค้นพบนะคะว่าฆาตกรเนี่ยค่ะที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นฆาตกรรมเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีความเสียหายที่ frontal cortex หรือว่าสมองส่วน frontal cortex เนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าคนปกติทั่วไป
อื มนอกเหนือจากสิ่งที่อาจารย์พูดมามันคือเป็นวิธีพื้นฐานในการแก้ไขแล้วก็เป็นการปลูกฝังแต่เริ่มต้นนะครับอาจารย์แต่ถ้าสมมุติเกิดเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วล่ะครับอาจารย์วิธีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้เราควรที่จะจัดการยังไงดีครับอาจารย์
จริงๆแล้วนะคะ การเกิดปัญหาแล้วเนี่ย อาจารย์คิดว่าจริงๆแล้วเราควรที่จะทำในรูปแบบ proactive มากกว่าก็คือทำในเชิงป้องกันนะคะ
อืม
มากกว่าการที่เราจะทำในรูปแบบ passive หรือว่าเกิดเหตุการณ์แล้วแล้วเราเพิ่งมาแก้ไขค่ะ
ครับ
ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือเด็กบางคนเนี่ยเห็นความรุนแรงในครอบครัวค่ะ หรือว่าบิดามารดาติดสุราค่ะซึ่งเด็กที่มีพฤติกรรมความรุนแรงเนี่ยนะคะ ก็ควรที่จะพบจิตแพทย์เด็กแล้วก็นักจิตบำบัดค่ะ แต่พูดถึงนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังพบนะคะว่าเด็กที่เป็นฆาตกรหรือว่าเด็กที่ต้องขึ้นศาลจากการที่แบบเกิดการฆาตกรรมหรือการทำร้ายร่างกายเนี่ยค่ะ เราก็ยังพบนะคะว่าเด็กเนี่ยยังไม่มีการพบจิตแพทย์เด็กหรือว่านักจิตบำบัดเพื่อบำบัดสุขภาพจิตของเขาเนี่ยให้กลับมาเป็นปกตินะคะ ซึ่งอาจารย์ก็คิดว่าข้อกฎหมายเนี่ยค่ะ ก็ควรจะออกในส่วนนี้ด้วยก็คือการทำพฤติกรรมบำบัดหรือว่าการทำจิตบำบัดด้วย แล้วก็ต้องดูในเชิงแบบที่จะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืนค่ะ อีกประเด็นนึงนะคะ คุณอู๋ การเกิดฆาตกรเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เชื่อมโยงกับปัญหาเศรษฐกิจเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยนะคะ พ่อแม่เนี่ยติดสุราก็เกิดมาจากว่าปัญหาเรื่องหาเงินไม่พอใช้รายได้ไม่พอที่จะเลี้ยงดูครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเกิดปัญหาทางด้านของสภาพสังคมอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าปัญหาสภาพสังคมเศรษฐกิจเนี่ยค่ะ ก็เชื่อมโยงนะคะกับการเกิดฆาตกรเด็กเช่นเดียวกัน
ครับ
บางทีเนี่ยบิดามารดาไม่สามารถหารายได้ได้ก็โมโหโกรธแล้วก็พาทำร้ายร่างกายเด็กหรือว่าบุคคลในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังพบอีกประเด็นหนึ่งนะคะ คุณอุ๋ก็คือเด็กที่ถูกบูลลี่ค่ะ
ครับ
ซึ่งเด็กที่ถูกบูลลี่บ่อยๆเนี่ยค่ะ เขาจะสูญเสีย self-esteem นะคะ หรือว่าการเห็นคุณค่าในตัวของเขาเองนะคะแล้วก็การไม่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนหรือว่าสังคมค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะพัฒนากลายเป็นความเกลียดชังเพื่อน ความเกลียดชังสังคมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ มันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่เป็นสาเหตุนะคะ ที่ทำให้เกิดพฤติกรรมของความรุนแรงของเด็กค่ะ
อืมผมว่ารู้สึกว่ามันส่งผลมากๆเลยนะอาจารย์หลายๆปัจจัยเรื่องปัญหาการบูลลี่เองความรุนแรงในครอบครัวรวมไปถึงความรุนแรงในสังคมรวมไปถึงสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆที่ เราเองเนี่ยก็มีการเสพสื่ออย่างตลอดเวลา แต่ปัจจุบันเองนะครับเด็กหลายๆคนที่เข้าถึงโซเชียลมีเดียการลอกเลียนแบบทางพฤติกรรมเองเนี่ยมันไม่ได้มีคนอธิบายให้เขาเข้าใจ แล้วก็รวมไปถึงเด็กเองเนี่ยก็สามารถค้นหรือว่าสงสัยตรงไหนก็สามารถเข้าไปในโซเชียลมีเดียได้เลย เพื่อที่จะเป็นการอาจจะตอบคำถามเขาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นถูกหรือผิด แต่มันกลายเป็นว่าผู้ปกครองที่อยู่รอบข้างเองเนี่ยไม่ได้รู้ว่าเด็กเนี่ยไปเสพสื่อแบบไหน แล้วก็ไม่ได้มีคำอธิบายให้เด็กนะครับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกหรือผิด จนทำให้เขาเนี่ยคิดว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ถูกแล้วก็สามารถลอกเลียนแบบได้ในสังคม ซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวใน long term มากๆเลยนะครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะอาจารย์เห็นสื่อที่เป็นยูทูบเบอร์นะคะ หลายคนก็แสดงพฤติกรรมความรุนแรงค่ะ เช่นตบหัวกันบ้าง หรือว่าทำร้ายร่างกายกันบ้าง หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็ทรมานสัตว์อะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งเด็กเนี่ยค่ะ บางทีเนี่ยเขาอายุน้อย แล้วก็ไม่ได้ผ่านประสบการณ์ หรือว่าไม่ได้มีคนที่คอยแนะนำเขาอะค่ะ เขาอาจจะคิดว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ถูกต้อง หรือว่าเป็นนอร์มใหม่ให้กับสังคม เราจะเห็นนะคะว่าระบบสังคมในปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปมากเลยค่ะ
ครับ
กลายเป็นว่าคนที่พูดจาหยาบคาย คนที่ออกมาแสดงอารมณ์รุนแรงโต้ตอบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็กลายเป็นที่ยอมรับหรือว่าเป็นแบบเน็ตไอดอลที่มีอยู่ในสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าคนที่ไม่โต้ตอบหรือว่าไม่พูดจาแบบที่โต้ตอบทันทีทันใดหรือพูดจาหยาบคายกลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็จะกลายเป็นคนที่โดนมองข้ามหรือว่าถูกลืมหรือว่าสังคมเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็กลายเป็นว่ามันเหมือนกับมันกลายเป็นการสร้างนอร์มใหม่ให้กับสังคมว่าพฤติกรรมความรุนแรงการพูดจาด่าคนอื่นด้วยความรุนแรงด้วยความหยาบคายหรือว่าการไม่เห็นอกเห็นใจคนอื่นหรือว่าการนึกถึงแต่ตัวเองเนี่ยค่ะกลายเป็นพฤติกรรมที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมซึ่งอย่างที่อาจารย์พูดมาผมก็รู้สึกว่าการที่เราจะสร้างบรรทัดฐานหรือว่าสร้างนอร์มในสังคมเองเนี่ยมันก็ต้องเกิดจากพื้นฐานครอบครัวนะครับการเอาใจใส่ให้ความรักการอธิบายนะครับของพ่อแม่เองแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างเด็กเองรวมไปถึงนะครับพฤติกรรมของเด็กเองถ้าหากมีข้อสงสัยแล้วเนี่ยผู้ปกครองนะครับก็ควรที่จะอธิบายและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กได้เพื่อที่จะทำให้เด็กเนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิดความรุนแรงในอนาคตแล้วก็ก่อความรุนแรงจนถึงขั้นอาชญากรรมในสังคมได้ซึ่งผมเชื่อว่าปัจจุบันเองเนี่ยครับถ้าหากพ่อแม่เองเนี่ยลองหันมาใส่ใจในเรื่องของพฤติกรรมเด็กหรือว่าพฤติกรรมของบุตรหลานของท่านเองเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถเนี่ยแก้ไขปัญหาในต้นเหตุได้รวมไปถึงในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับยูทูบเบอร์เอง TikToker รวมไปถึงคอนเทนต์ต่างๆที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดียเองผมรู้สึกว่าถ้าหากเป็นประโยชน์ต่อสังคมก็จะเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเป็นพฤติกรรมความรุนแรงจนเกิดการลอกเลียนแบบในสังคมผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นปัญหาในระยะยาวได้ที่ก่อให้เกิดอาชญากรรมก่อให้เกิดความรุนแรงแล้วก็ ก่อให้เกิดการยอมรับในสังคมที่แบบผิดๆนั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ปกครองลองหันเข้ามาใส่ใจบุตรหลานแล้วก็หันมาใส่ใจในหลายๆประเด็นที่อาจารย์ได้พูดไปในข้างต้นแล้วก็รายละเอียดต่างๆที่อาจารย์ได้พูดไปซึ่งผมรู้สึกว่าเราสามารถสร้างสังคมให้น่าอยู่ได้ด้วยมือของเราเองรวมไปถึงนะครับการปลูกฝังต่างๆทั้งเรื่องของการศึกษาเองเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆอย่างอาจารย์เองเนี่ยผมรู้สึกว่าการปลูกฝังเรื่องทางการศึกษาเองเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
ซึ่งปลูกฝังทางการศึกษาเองเนี่ยครับอาจารย์ผมรู้สึกว่าถ้าอาจารย์อยู่ในภาคส่วนของสังคมสงเคราะห์เองเนี่ยทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็ต้องมีการปลูกฝังในเรื่องของหลักสูตรเกี่ยวกับพวกนี้ด้วยไหมครับอาจารย์
ถูกต้องค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ
อืม
ทางคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ค่ะ คุณอู๋ก็กำลังเปิดรับปริญญาโทด้านพัฒนาชุมชนนะคะ แล้วก็ด้านการบริหารงานยุติธรรมค่ะซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะคะ
ครับ ครับ
ที่อยากจะเรียนปริญญาโทเพิ่มเติมนะคะ อย่างทหารแบบคุณอู๋อย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะใช้ปริญญาโทเนี่ยมาลดการครองยศด้วยนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งปริญญาที่ได้เนี่ยก็จะเป็นศิลปศาสตร์บัณฑิต ซึ่งก็สามารถไปใช้ได้นะคะ
อืม
ในด้านของการลดการครองยศค่ะ
ครับผม ในส่วนตรงนี้เองใครที่สนใจก็ลองศึกษาข้อมูลแล้วก็สอบถามข้อมูลจากอาจารย์ได้นะครับอาจารย์มีช่องทางในการติดต่อไหมครับ
ค่ะ ก็ติดต่อได้นะคะ ไปที่เว็บไซต์คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ค่ะ ก็จะมีเบอร์โทรนะคะ ของคณะสังคมสงเคราะห์นะคะ ซึ่งก็สามารถโทรไปถามได้ค่ะ
อืมโอเคครับผมใครที่อยากจะพัฒนาสังคมทำให้สังคมเราน่าอยู่มากขึ้นแล้วก็รวมไปถึงข่าวสารดีๆเองนะครับก็ลองติดต่อไปยังที่ Facebook ของอาจารย์แล้วก็รวมไปถึงนะครับทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เองเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถทำให้สร้างคุณภาพแล้วก็สร้างบุคลากรที่ดีให้กับสังคมได้เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัจฉราชลายนนาวินคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่มาร่วมพูดคุยและให้ข้อมูลในการแก้ไขปัญหาดีๆกับเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ส สวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพล นิบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมความร่วมมือในภูมิภาคทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก หรือ เอเปก สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย ร่วมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี ให้การต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุม และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ด้วยรอยยิ้ม ความเอื้อเฟื้อ และความจริงใจ ให้สมกับที่ได้รับการขนานนามว่า สยามเมืองยิ้ม
See you soon.